ค่อยๆเดี๋ยว
โอ้ย
เริ่มแรงแล้วโอ้ย
ไอ้เหี้ย
รถหรือเปล่า
กูอยู่คันนี้คันไม่มีปืนคันไม่มีปืน
สิบนาทีครับ
ประกาศเลยประกาศเลย
ปล่อยมือก่อนดิ
อีกห้านาที
ปล่อยมือก่อน
เรียกตำรวจรวม
เรียกตำรวจกลับมาหน่อยเรียกตำรวจกลับมาหน่อย
ข้อความแล้วล่าสุด
ข้อความเลยข้อความเลย
อ่ะระวังโดนเจียวนะออกห่างหน่อย มีครับมีมีที่นอนนะข้างใน โอเคครับขออนุญาตส่งตัวครับ
รีบเคลียร์เลยสอนอรีบเคลียร์รีบเคลียร์รีบเคลียร์สอนอ
ทำคดีเร็วทำคดีเร็ว
โดนนี่ไงทำคดีคนนี้ไปเลย
หลบหนีนะครับ
เป็นไอ้นี่เป็นหลบหนีไป
ได้ครับ
ไม่ผู้ช่วยช่วยเหลือผู้ต้องหาช่วยเหลือผู้ต้องหา
ไม่ผมจะช่วย
เงียบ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 
พามาส่ง
ป๊าป๊า
เริ่มส่งตัวแต่พิมพ์ประกาศ
เพิ่งมาเอามือถือเมื่อกี้
เงียบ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 
ตอนนี้สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมาตรฐานนะแบบว่า
ไปฉีดยาไปเปล่าพี่ ฉีดยา
แล้ว
ครับ
ส่งตัวตอนไหนอ่ะ
สี่ห้าครับ
ครับครับ
เร็วๆแปะไปเร็ว
เดี๋ยวผมพิมพ์ประกาศเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอเค
ไปไป let's go let's go
เดินไปเลย
รถส่งตัวเราอยู่ปะไอ้โจรนะ
แล้วรถตู้มันไม่มีเกาะนะพี่ไม่ใช่เกาะนะรถตู้อะ
ไอ้กองรีบเคลียร์คดีกีตาร์ดิ
ไอเต๋รวมพลหน่อยกูกำลังโดนส่งตัวตำรวจมากระทืบกู
อ่ะได้ได้ได้
ช่วยกูด้วยเอาคนทั้งเมืองมาเลยขอทั้งเมือง
โอเคโอเค
ทั้งเมือง
กอไผ่อยู่ปะไม่ไม่มาหามาหากอไผ่อะ
โหพี่เม้งพร้อมจัดเลยดูดิ ผมเอาของใส่ตู้ดีกว่า
อืมไม่เอาอะว่าแต่
ว่าไงเรียกจังพิมพ์อยู่
สองพันมีไหม
โอ้ยหมดแล้ว
ของทิพย์เมื่อก่อนเปย์ได้เยอะตั้งแยะนี่แค่ขอก็สองพันเอง
ก๊อตว่าไงก๊อต
โอ้เสียใจดิก็รักเรามันเก่าดิกองทิพย์มีคนอื่นแล้วนี่
ไม่เคยครับคนดีครับ
เสียใจว่ะกองทิพย์
ผมงานเป็นงานครับ
เสียใจกองทิพย์
ไอ้ติดเล่นอะไรกัน
ผมเห็นงานเป็นงานครับ
ทำรถเรียบร้อยตำรวจไปเบิกไปจัดขบวนรถไปแล้ว
มาเลยสักเว็บมาเนี่ย
เดี๋ยวจัดขบวนรถเลยเอารถตู้ไปกลางขบวน
มึงดูหน้ากำลังโดนส่งตัว
เอารถตู้ไปกลางขบวนจัดขบวนรถไปเลย มาจัดขบวนรถ
พี่ผมขอไปใส่กรอบก่อน
รีบไปเบิกเกาะรีบอะไรเรียบร้อย เดี๋ยวอีกห้านาที อีกตีมาสกอตอีก ไปทักสองคันก็ได้
ไปเยี่ยมแป๊บ
เกม
ขึ้นรถเลยครับ
ขึ้นรถเลยครับลุง ไปด้วยไปด้วย
บอกให้จัดขบวนทำรออะไรกันวะเนี่ย
ลุงขึ้นรถเลย
รถเลยครับลุง อ้าวมาแล้วเหรอเบอร์เกอร์
ไม่ได้หรอครับผมแม่
จริงครับพี่
สมน้ำหน้า
มาละอะไรอ่ะ
นำตัวขึ้นรถครับลุง เชิญครับเชิญ
ไม่นั่งคู่กันเหรอเดี๋ยวนักโทษกระโดดลงน้ำต้องมานั่งใกล้ๆกันดิ
นั่นคือ
โอ้นั่งคู่ด้วย
เออเราต้องมานั่งใกล้ๆกันคุณต้องคุมตัวนักโทษ
โอ้โห
เออ
ไม่น่ารอดว่ะกูดูทรงละ
พี่เคยืมโทรศัพท์ลุงหรือยังเดี๋ยวลุงก็โพสต์อีก
เขาโพสไปนานแล้ว
ไม่เราจะเปลี่ยนแผนไง
ผมก็ว่าไม่
ฮะ
เดี๋ยวโทรเดี๋ยวโทร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องยึดไม่ต้องยึด
มึงเอาฮอมาดิกูไปหลอย sniper จากบนฮอดีกว่ามั้งกูว่า
ผมไม่มีหอต้องให้นักเก็ต อ๋ออ๋อเบิก ไปขึ้นรถดิรออะไรกันวะ
ไม่พอแล้วเนี่ย
พักคนไปเร็ว ขับหน้าขบวนคันหนึ่ง
ลุง เรามาถึงจุดนี้ได้ไง ดูดูถ่ายรูปกูด้วย เฮ้ย
เดี๋ยวว้าว
ผมจอดรอแล้วอ่ะพี่ตรงเนินเขาทางไปคุกอะ เรามีกันแค่นี้เหรอพี่ อย่าลืมรัดเข็มขัดนะ โดนชนกระเด็นตกตายนะ
คันเปลี่ยนคันคันนักโทษเหรอคันนี้
พี่เอาคันนี้ดีกว่า
โอ้โหคันนี้คันนี้มาชนดิมึงมาชนดิคันนี้มาดิเออมาดิ
อุ้ยพี่เอาพี่เอาคันหลังคันพี่เอ
ทวิตแล้วทวิตแล้วทวิตแล้ว
ไอ้ดูอุ้มพี่ลงหน่อยพี่ลงไม่ได้พี่
มามามาเออ
ไม่ลงไม่ได้เหมือนกันนะ
เออแปะแปะเขาลงไม่ได้
เฮ้ยลงไม่ได้เหมือนกัน
พี่เกเบรก
พี่อุ้มผมลงหน่อยรถมันบ้าลงรถไม่ได้
เอ้ยตำรวจมาอุ้มหน่อยลงไม่ได้
อุ้มมาอุ้มในรถหน่อย
เอาพี่ลงหน่อยเนาะ
อ่าได้เรื่องเลย
อุ้มจากข้างหลัง
โอเค
อุ้มมาแปะด้วยอุ้มมาแปะด้วย
ไปครับลุงขึ้นรถเลยครับคันไหน คันนี้ครับคันนี้
ไอ้
คันแรกครับ
ไอ้กองขึ้นคันกูกองกองขึ้นคันกูกอง
ขึ้นเลยขึ้นเลยครับ
คันคันซ้ายคันซ้าย
ต้องคนขับก่อนอ่ะ
ไอ้คันนี้คันนี้
เอ้ยคนขับขึ้นไปก่อนเร็ว
พังเลยเหรอ
เจ๋งว่ะฉีดน้ำ
ไปไปไป
มันขึ้นไม่ได้
นี่คันนี้ดีจริง
คันใหญ่นำ นำคันปิดท้ายคันใช่ป่ะ
สี่
ไปขับคนนึงดิ
สี่ห้าแล้ว
เดี๋ยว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 ผมให้คนขับกำลังขึ้นไอ้กองไอ้
ใช่ใช่
เดี๋ยว
พี่ให้ผมขับเหรอพี่
มันต้องเผารถคันนี้ทิ้งก่อน
ไม่ไม่ไม่ให้ไอ้
ขับไปว้าไปหน้าคุก
ให้ผมขับไหม
ไม่ไม่ไม่ให้คนขับ
ไอ้
มาครับ
ผมไม่นั่งไก่โจร
รถตำรวจนำหน้าขบวนคันหนึ่งเลย
มาที่นั่งหลัง
ช้านะไม่ต้องแรงไม่ต้องเร็ว
ไปไอ้โจร
ล็อกอยู่คัน
กูมาช่วยมึงทันเวลา
ให้ลงเล็บเลยนะว่าห้ามคนเจ้าหน้าที่
รถโคตรเท่
เฟี้ยวเฟี้ยวอ่ะ
รถโคตรดุเราเนี่ย
ลุงคาดเข็มขัดด้วยนะครับ
เดี๋ยวก็รู้ดุไม่ดุ
ละ
เดินชนทีเดียวกระเด็นไม่เอานะ
พี่เหมือนรถเรามันบั๊กเลยลงรถไม่ได้
ไอ้เหี้ยคันหลังคุ้นๆเหมือนกูเห็นในข่าวไอ้สัตว์
ใช่อ่ะ
กูเลยเห็นในข่าว
อ๋อนี่สลาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคันกูนำให้เดี๋ยวคันกู
ได้ครับ
โอ้สามคัน
บังครับบัง
เฮ้ยอันนี้กูโดนคดีอะไรเนี่ย
ครับพี่
อ่าลุงโดนอ่าผู้ช่วยเหลือผู้ต้องหาครับ
โอ้โหไอ้สัตว์
ส่งตัวก็โดด
ส่งตัวเป็นผู้ต้องหา
ให้คำนวณเวลาให้ให้พร้อม
มาขึ้นมา
ไอ้รถนักโทษขึ้นมาตรงกลางเห็นปะ
ได้ได้ได้
ล่องตรงกลางเลยนั่นแหละแค่นี้อยู่
บล็อกบล็อกบล็อกนะทุกคนบล็อกนะ
ตามนะตามนะไม่ต้องเร่งนะไม่ต้องเร่งเยอะ
จักรจีอะ
แล้วตำรวจคอยดูข้างหลังเอานะ คอย cover ข้างหลังเอา
คันไหนพี่พี่อยู่คันไหนอะผมขึ้นคันไหนได้อะ
คันหน้าสุดคันหน้าสุด
ประกาศเลยประกาศเลยประกาศเลย
ประกาศเลย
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 มามา
ดูดิคันนี้จะไหวกับสามร้อยโลหรือเปล่า
รถโคตรอืด
ล่าสุดล่าสุดมีห้าร้อยแล้วลุง
ข้างหน้ารอก่อนครับนี่ซ้ายขวาเลยครับประกบซ้ายขวาเลยครับไปไป
พี่มันมีคนพยายามที่จะขวางทางเราเอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยพี่
มันมาตั้งแต่หัววันแล้วครับ
ฉีดน้ำได้ด้วยนะรถอ่ะ
อย่าฉีดคนนะเว้ย
รถพังเลยนะดูดิ
มาเลยพี่จะมาเลย
โอ้โห
เดี๋ยวขอเปิดกด
คันหน้าเร็วไปคันหน้าเร็วไป
ไม่เป็นไรให้เขาไปเคลียร์ให้เขาไปเคลียร์
คันหน้าไปเคลียร์คันหน้าไปเคลียร์
ครับ
โดนประคองไว้
โซ่รู้ไหมโซ่
พี่น้ำมันไม่หน่วงว่ะ
แม่พี่ใครฉีดน้ำกูอ่ะ
ฉีดสารเคมีสีม่วงใส่เขาไว้พี่
เรียบร้อยกันเลย
พี่ไปแล้วคันนึง
พังเลยดับเลยวะน่ะ
เอาละครับตอนนี้มาอยู่กับแม็กนะครับคาดี
รถบ๊อบ
โอ้ยดีจีเฮียดังกันสะพานไอ้สัตว์เย็ดเคเฮียดีจีโคตรเท่เท่เกินไอ้เฮีย มาแล้วดูนี่จะมีคนช่วยเยอะหรือเปล่านะครับผม
เราไปตามหลังไม่หลังไม่ทางไม่หลังกูอยากจะรู้เหมือนกัน
คันหน้าแล้วคันหน้าคันหน้าก็หยองอ่ะบอกเลยเขาหยุดอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยข้างหลังดูข้างหลังดิ
บอกเลยรอบนี้ไม่หมู
ครั้งนี้ได้ประสบความสำเร็จแล้วลุง
ครั้งนี้จะไหวหรือเปล่าครั้งครั้งนั้นไม่ไหวนะ
แค่จะไหวหรือเปล่า
เชี่ยอย่างวะ
เฮ้ยค่อยๆเดี๋ยว
โอ้ย
เริ่มแรงแล้ว
โอ้ย
รถหรือเปล่าเนี่ย
เออไหวไหว
กูอยู่คันนี้คันไม่มีปืนคันไม่มีปืนนั่นแหละคันนี้แหละคันไม่มีปืน
ตัวถอยตัวไป
เชี่ยกูเอากูไม่อยู่
คันซ้ายคันซ้าย
ไปโดน
ล่าสุดล่าสุดห้าร้อยโลมาละ
คันนี้คันนี้ใช่คันนี้แหละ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 เอาลงหรือเปล่าคันนี้เอาลงหรือเปล่า
ลง
นี่แหละ
ไม่พัง
เริ่มแปลกรถไม่พังไงเฮียแต่ว่ามันขับ
ลุงมาช่วยแล้วลุง
ไม่เป็นไร
มาช่วยแล้ว
เราไหวน้อง
ไอ้เหี้ยเสียงคนคุณเลยคนตะกี้นะ
ชิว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 
ช่วยเลยครับรถใหญ่ช่วยเลยครับรถใหญ่ช่วยเลยครับ
ถามจริงเหรอแค่คดี
ไม่ให้ไปหรอก
ตัดกดไปลูกตัดกดไป
เฮ้ยเอาออกมาได้เอาเฮ้ย
ออกแล้ว
เฮ้ย
เออจิบไปโยนจิบไป
เลย
จิบไป
เราไหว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 น้องท่องไว้ในใจเราไหวเราไหวนะ
ไป
เจนะ
ไปเลย
สามร้อยโลก็แค่
ไปเลย
พยานะทุกคนท่องเอาไว้นะในใจนะทุกคนใจยานะเราไหวเราไหวเราไหว
ไปบอสเราอยู่ข้างหลังสองคนสองคัน
เราไหว
พังเดียวโอ้โห
สุดๆมันจะเป็นต้องข้าต้องแกงกันขนาดนี้เลยเหรอวะไอ้หนุ่ม
เขาติดคดีเลยนะลืมลืมชื่อแล้ว
พังเลยพังเลยพังเลยเอาพังเลย
จะพังแล้ว
สี่ร้อยโลจะพังแล้วไม่ไหวแล้ว
สี่ร้อยโลยังพังอ่ะดูดิ
สี่ร้อยโลยังพังอ่ะ
แต่ว่า
โดนได้เวลา
เฮ้ยรู้สึกว่ารถเรามันไม่ได้รู้สึกว่าเป็นอะไรเลยว่ะ
เรายังแบบเฉยๆอยู่เลย
เอ็กประกาศเด้ใครฆ่าตำรวจแล้วอุ้มศพได้แจกคนละอ่าสามหมื่นไป ถือว่าเป็นกิจกรรมสำหรับคนในเซิร์ฟฆ่าตำรวจได้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยแล้วอุ้มไว้อ่ะอุ้มไว้ก็คือจองไว้อ่ะคนละสามหมื่นไปกิจกรรมเล็กๆไปเนี่ยจะได้สนุกสนุกกันถือเป็นกิจกรรมเนี่ย
เฮ้ยชนชนชนให้หน่อย
ยิงเชี่ยมีคนยิงผม
ใช่เหรอมีคนยิง
ติดแล้วติดแล้วต้องลงไปแล้วต้องลงแล้วตำรวจ
ลงแล้ว
เรามีคนขับคนที่สองเรามีคนขับคนที่สอง
อ้าวติดแล้ว
ติดแล้ว
ลงเลยลงทุกคนลง
อ้าวอย่าชนอ่ะอย่าชนอ้า
ผมขอนั่งดูแล้วกัน
ประตูก่อนลุง
ตัวแล้วสลายกัน
อย่าเหยียบคนอย่าเหยียบคนไอ้กูได้เล่นกูอยากเล่น
คุ้มกันข้างหลังไว้
เอามานั่งในรถดีกว่า
เนี่ยอยู่นี่
ทุกคนสู้ๆนะ
รถไม่ไหวแล้วว่ะรถไม่ไหวแล้ว
ไหนนะโทษอ่ะ
ไอ้ยังประกาศเด็ก
เฮ้ยยังขยับได้อยู่เลยเนี่ย
โอ้ยฉีดได้ทักเลยน้อง
สวยเออ
ค่อยๆไหลไปเออสวยสวย
จะไปแล้วจะไปต่อแล้วกันนะครับกันหน่อย
เออ
ไป
ยืมหน่อยนะยืมหน่อยนะรถอ่ะ
ดึงล้อไปดึงล้อดึงล้อกลับมา
สวย
มันชนกลับที่เดิมเลย
เอาไป
ฉีดได้พักเลย
ไปแล้วชนอะไรลุงลงไปแล้ว
ฉีดได้พักเลยน้องเอ้ยเอ้ยชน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 
ลุงลงไปแล้ว
เอออย่าอย่าอย่าขวางอย่าขวางอย่าขวางรถอย่าขวางรถ
ลุงยังอยู่
ลุงลงไปแล้วลุงลงไปแล้วพี่อย่าพูดดิลุงลงไปแล้ว
ผมไม่ได้ชนมันข้างหลังอะชนกูกูไม่ได้ชน
ลุงยังอยู่ลุงยังอยู่ลุงยังอยู่กูดูอยู่เนี่ย
กองเข้าหน่อยพี่เคกองเข้าหน่อยลุง
ปล่อยลุงเลขเลขเลข
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
โอ้ยจริงก็ฉีดได้พักเลยน้อง
มันไม่ถึงมันไม่ถึงมึงต้องขึ้นบนหลังคาเอาลุงลงไปแล้วลุงลงไปแล้ว
cover ด้วย
ลงขึ้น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 
ปล่อยปล่อยปล่อย
ช่วยด้วยช่วยด้วยอย่าให้มันตีกู
ปล่อยปล่อย
จะตาย
ขึ้นมาขึ้นมาลุงแล้วขึ้นมาขึ้นมา
cover
ไม่เดี๋ยวกูวิ่งไปข้างบนเดี๋ยวกูวิ่งไปข้างบนเดี๋ยวกูวิ่งไปข้างบน เอ็งประกาศดิ เนี่ยเร็วพิมพ์ดิแล้วมึงมายืนอยู่ข้างบนเนี่ยใครฆ่าตำรวจได้เนี่ยคนละสามหมื่นแล้วเอามาให้มึงอ่ะ เดี๋ยวเอ็ก ประกาศ เนี่ย บอกมาขึ้นให้บนเขาเนี่ยคนละสามหมื่นแจกไปกิจกรรมสนุกสนุกไอ้เหี้ยคนมาเล่นเยอะจัด ดีจีมันว่างเหรอวะไอ้เหี้ย มันก็ยังมีมีเวลามาแวะเล่นนะดีจีอ่ะไอ้สัตว์ ใช่ดีจีปะวะ ใช่ โอ้โห เหี้ย มันยิงตายหมดมาได้ไอ้เหี้ย ตายแล้วได้ไอ้สัตว์ไอ้บ๊อบปะน่ะ โอ้โหเหี้ยเกิดละ เอาดิดูดิใครจะเอาศพมาให้ไหม โอ้โหเหี้ยแม่งไอ้รถเทียนี่ยิงแบบว่ามันจัดเลยนะเนี่ย คนในประเทศกี่คนวะเหี้ยสี่ร้อยอ่ะ
เลยนะ
เฮ้ยดีจีตีเสร็จแล้วเหรอ
ยังครับลุงเขาหายหมดเลยครับ
เอาเหรอ
ใช่หลังจากว่าบ้านผมไปที่บ้านเขาไม่มีสักคนเลยครับ
ตำรวจยังอยู่บนรถอยู่เลย
อ้าวไอลี
รอบสองไหม ไม่ได้ครับ รอบสองไม่มันแล้วมันได้แค่รอบเดียวเดี๋ยวค่อยหากิจกรรมเล่น เฮ้ยเอ็กไปไล่ชุบได้แล้วเอ็ก เอ็ก ไปไล่ชุบได้แล้วคนตายเยอะจัดเลย มึงชบออกก็ได้มั้งเอ็ก ชบออกได้ปะ
Sound muted.
เชื่ออย่างมันไอสัตว์มันจริง ไอตีอยู่ไหนอ่ะ
ครับลุง
มึงอยู่ไหน
เพิ่งฟื้น
มึงอยู่ไหนอ่ะ
อยู่บนรถ หารถ
โอเค
ลุงอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวอยู่เนี่ยขอบคุณครับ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  ไอ้ดีจีมึงว่างเหรอเนี่ยไอ้เหี้ย เนี่ยเดินอยู่ตรงกลางลาน
ลุงรอดเหรอเนี่ย
รอดรอดรอด
ไหนรถอ่ะ
เนี่ยรถอยู่เนี่ย
โลสองคันแม่งยังเอาไม่อยู่อ่ะ
เบียร์
เนี่ยเช่นเช่นนรกเนี่ยเช่นนรกเนี่ยเช่นนรกเนี่ยเนี่ย
ผมต่อยตำรวจไม่ได้เล่นตั้งห้าหกคนเมื่อกี้
กูไม่ได้เล่น
ลุงครับผมอุ้มได้ไปไหนครับ
ได้แล้วเอ้ยได้ลงคนหนึ่งดิกูยืมรถหน่อย
เอา เอาลุงไปเลยครับลุง
ลงขึ้นมาครับ มึงจะขับหรือเปล่า
ชิบหายรถหาย
ให้มึงเช็คดู When I come through J to the K โดนกู slay within one แค่ว่ามึง sorry I can't do และมึงไม่ใช่เพื่อนตอนนี้กูแม่ง get the champ โทษทีไอ้น้องมึงมอง be me get out มาเล่นที่กว่าที่กูจะ